เริ่มต้นสร้างอาจจะสร้างจักรวาล สร้างกาแล็กซี่ สร้างดวงดาว สร้างกฎของการดำรงอยู่ของเอกภพจักรวาลกาแล็กซี่ แรงต่างๆ ซึ่งเป็นวิทยาศาสตร์ จากภาพสะท้อนของตัวเองอยู่นอกเหนือจากพลังงานของพระผู้สร้าง ในสากลจักรวาลเนี่ยสากลจักรวาลคือพูดง่ายๆนะคะ multiverse multiverse เนี่ยไม่มีสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากพลังงานของพระผู้สร้างเลย แม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างนั้นเนี่ยก็จะถูกสร้างเป็นพลังงานของดวงดาว เป็นแรง เป็นกฎแรงดึงดูด มีแรงโน้มถ่วงนะคะ มีดวงดาว มีดวงอาทิตย์ มี Milky Way มีโอ้โหกาแล็กซี่หลายหลายกาแล็กซี่ที่เราก็เริ่มที่จะพยายามหาข้อมูล ศึกษาหาข้อมูลเนาะมีแอนโดรเมดามี Milky Way นะคะ มีทีนี้เนี่ยโลกคู่ขนานเอ่ยอะไรเอ่ยแบ่งเป็นมิติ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 เนาะนั่นแหละแล้วสร้าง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 โลก สร้างดาว สร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่น สร้าง being ต่างมิติใช่ไหมคะ ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปหรือชื่อของคำว่าทูตสวรรค์ในคัมภีร์โบราณก็ได้คำว่าทูตสวรรค์อะในคัมภีร์โบราณอะคุณคิดว่าเป็นเพียงแค่ angels อย่างเดียวหรอ ไม่อะทูตสวรรค์ในคัมภีร์โบราณอะอาจจะหมายรวมถึงมนุษย์ต่างดาวด้วยก็ได้นะคะ เพียงแต่ในคัมภีร์โบราณอะเขาเรียกรวมๆว่าทูตสวรรค์